ให้ตายเถอะเจลลี่ของพวกเธอขวดใหญ่มากแต่ของฉันเล็กจิ๋วไม่อยากจะเทียบเลย ไม่เห็นต้องเปรียบเทียบเธอแค่ต้องกินมันเท่านั้น ส่วนฉันมีเจลลี่รสฮับบ้าบับบ้าขวดใหญ่ พวกเธอยังไม่เห็นของฉันเลยไง ไม่ใช่แค่ใหญ่มหึมาเท่านั้นนะแต่ยังเป็นสีรุ้งอีกด้วย ทีน่าขวดจิ๋วของเธอดูตลกจังเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยที่สุดแน่นอน จริงๆด้วย ฉันไม่เคยลองเจลลี่รสคิทแคทมาก่อนเลย นี่มันสุดยอดมาก แต่ว่านะเจอเจลลี่ที่ก้นขวดออกมาได้ยังไงกัน ดูเหมือนต้องใช้ลิ้นช่วยมั้ง เอ้ยฉันคิดว่าฉันติดอะ เออ นี่เควนตินช่วยฉันหน่อยสิดึงขวดทีนะเอาลิ้นของฉันออกมาให้หน่อย แต่มันติดแน่นมากเลยอะ โอ้ ทีน่าฉันขอโทษไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่เป็นไรสิ่งสำคัญคือลิ้นหลุดแล้ว เยี่ยมมากหมายความว่าฉันได้เริ่มกินเจลลี่แล้ว มันมีเยอะมากและน่ากินสุดๆ ฉันจะกินให้หมดในครั้งเดียว นี่มันเจ๋งอะ มันมีรสฮับบ้าบับบ้าเราสามารถเป่าเป็นลูกโป่งได้ด้วย โอ้ว้าวเจ๋งอะ งั้นก็รับเนอะ แบบนี้สนุกจังเลย เควนตินนายใช้หัวรับได้ไหม ได้อยู่แล้วโอ้ย ให้ตายตอนนี้ฉันเหนียวไปหมดเลยน่าขยะแขยง งั้นก็ถึงตาฉันลองเจลลี่รสสกิทเทิลส์ของจริงแล้ว ก่อนอื่นต้องบีบออกมาให้ได้แต่มันไม่ง่ายเลย ไม่ได้มันไม่ได้ผล ทีน่าเควนตินมานี่หน่อยสิฉันต้องการความช่วยเหลือ พวกเธอบีบขวดจากทั้งสองข้างนะและฉันจะกินเจลลี่เอง โอ้ได้เลย โอ้มันได้ผล น่ากินจังเลย ฉันเหนื่อยแล้วเป็นยังไงบ้างเสร็จหรือยัง อ่ะฮะฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน โอ้ ดูเหมือนว่าโซฟีกำลังกลายร่างเป็นสีรุ้ง โอ้ใช่แล้ว โอ้ใช่มีความสุขจังเลยทำไมมองฉันแบบนั้นล่ะ โอ้ดูเหมือนว่าฉันป่วยเป็นอะไรสักอย่างอะ อย่างน้อยเธอก็ได้ลองเจลลี่แสนอร่อยนะ โอ้ว้าวต้องอย่างนี้สิไอศครีมถังใหญ่ แต่จริงๆมันคือ รสบรอกโคลี มันไม่อร่อยเลยสักนิด ฉันดีใจจังเลยที่ฉันได้ถังเล็กแบบนี้ เอ้ยแต่ยังน่าขยะแขยงอยู่ดี ก็ได้ฉันคิดว่าแค่ช้อนเดียวก็หมดแล้ว แค่ต้องตักไอศครีมออกมาให้ได้ โอ้ ไปผิดทางนิดหน่อย ต้องลงมา 2-3 เซน พอกันที ฉันทิ้งดีกว่า ได้ไง แล้วใครจะกินล่ะ เธอต้องลองนะ มันคือ challenge กดบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันเกลียดบรอกโคลี่อะ โอ๊ย มันทำให้ฉันรู้สึกป่วย ฉันอยากจะอ้วกแล้ว นี่มันแย่ที่สุดที่ฉันเคยลองมาก่อนเลย พวกเธอฉันไม่แนะนำให้ลองนะ โซฟีตอนนี้ตาเธอแล้ว จินตนาการได้เลยมันต้องน่าขยะแขยงแค่ไหน งั้นฉันจะลองชิมก่อนสักนิ้วนึง โอ้เหม็นเขียวเป็นบ้า มันยากมากๆที่จะกินไอศครีมรสผักแบบนี้ต้องคิดอะไรสักอย่าง ฉันนึกออกแล้ว ต้องลองได้ของอร่อยแบบนี้แหละ ด้วยน้ำเชื่อมช็อกโกแลต จากนั้นใส่วิปครีม ตามด้วย sprinkle สีรุ้ง ป๊อกกี้ และสตรอเบอรี่ ว้าว มันดูน่ากินจังเลย เหมือนคนละเรื่อง เอาล่ะ มาลองกัน มันรสชาติดีมาก แบบนี้ให้กินทั้งถังก็ยังได้ เอาล่ะ ฉันกินหมดแล้ว โอ้ ฉันมีความสุขเร็วเกินไปอะ ดูเหมือนว่าฉันจะกั้นไม่ไหวแล้ว ฉันรู้สึกแย่มาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเอง ปิดปากไว้ก็พอ โอ้ยแย่ตอนนี้ฉันมีชะตากรรมแบบเดียวกับเธอเราอยู่ข้างหน้า แต่ฉันเป็นลูกผู้ชาย ฉันแข็งแกร่ง ฉันต้องรับมือได้ ฉันไม่กลัวไอศครีมแบบนี้หรอก รู้สึกเหมือนมีคนเปิดหน้าต่างอะทำไมในนี้หนาวจัง ฉันรู้สึกหนาวมาก ฉันต้องการไดร์เป่าผมทำให้อุ่นนะ แบบนี้ก็ยังชั่วหน่อย โอ้ แล้วทำไมเราไม่ใช้มันละลายไอศครีมล่ะ แบบนี้ก็ไม่ต้องกินแบบเย็นๆแล้ว และมันยิ่งกินได้ง่ายมากขึ้นด้วย เพราะเราจะดื่มมัน โอ้ กินมันมากอยู่ดี แต่ไม่เป็นไร ฉันสามารถจัดการกับของเหลวเหม็นเขียวนี่ให้ได้ แค่ต้องลอง น่าขยะแขยงก็ได้ ฉันต้องดื่มให้หมดในครั้งเดียว เควนติน โอ้ มันไม่สำเร็จ แต่กดไลค์ให้ความพยายามนะ สาวๆปิดจมูกไว้ เพราะกลิ่นมันแย่มาก และอีกครั้งฉันได้ของอร่อยที่เล็กที่สุด ส่วนฉันได้น้ำแก้วใหญ่กว่า แต่ของฉันใหญ่ที่สุดเลย เพื่อนๆฉันเราไม่ไหวแล้วอยากดื่มมัน เพราะงั้นรีบจัดการแล้วเข้าทีนะ ก็ได้ งั้นมาเริ่มกัน ฉันว่าฉันสามารถจัดการได้อย่างรวดเร็ว อร่อย โอ้แปลกจังเลย มีผลข้างเคียงด้วย แต่ก็ยังอร่อยอยู่ดีนะ เควินตินตอนนี้ก็นาย สบายมาก การดื่มด้วยหลอดมันใช้เวลานานเกินไป ฉันใช้วิธีแบบดั้งเดิมดีกว่า อร่อยจังเลย โอ้ ดูนี่สิ ฉันกลายเป็นสีม่วงอะ เป็นน้ำที่เจ๋งจริงๆ เหมือนยาวิเศษเลย โซฟี ตอนนี้เหลือแค่เธอแล้ว ในที่สุด ฉันหิวน้ำมากๆ ฉันสามารถดื่มให้หมดในอึกเดียว อร่อยจังเลย โอ้ มีบางอย่างผิดปกติกับฉันนะ ดูเหมือนมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น น่ากลัว โซฟีกลายเป็น เดี๋ยวก่อนพวกเธอจะไปไหนกันรอด้วย ฉันคือโซฟีเองนะ ดูเหมือนว่าฉันจะเป็นคนแรกที่ได้กินป๊อปคอร์นของฉันมันเล็กที่สุดอะ ส่วนของฉันใหญ่มาก ส่วนฉันพอใจกับขนาดปกตินะ เอาล่ะ ฉันมีแหนบด้วย และเม็ดข้าวโพดแค่เม็ดเดียว และฉันก็รู้วิธีการเปลี่ยนมันให้เป็นป๊อปคอร์นแล้วล่ะ ฉันแค่ต้องการแว่นขยายเพื่อรวมแสงอาทิตย์ จากนั้นก็รอให้แสงแดดทำงาน และเราจะได้ เม็ดข้าวโพดที่ร้อนขึ้น และมันก็จะกลายเป็นป๊อปคอร์นแสนอร่อย กลิ่นหอมน่ากินเวอร์ อย่างนี้ต้องลอง อร่อยจัง และแน่นอนว่าอย่างเซ็งที่มีแค่อันเดียวอะ โซฟีตอนนี้ตาเธอลองป๊อปคอร์นแล้ว ได้เลยป๊อปคอร์นแต่ต้องทำยังไงอะ โอ้ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง เครื่องปิ้งขนมปังมันมีความร้อนสูงมาก ใส่เม็ดเข้าไป แล้วมันจะระเบิดเป็นป๊อปคอร์นในไม่ช้า เอาละเอาละโอ้โห ใช่แล้วไม่ใช่แค่ระเบิดออกมาเท่านั้น แต่ยังออกมาเป็นแผ่นด้วย สุดยอดไปเลย เควนตินขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจนะ เอาล่ะ มาลองกัน อือหือ นี่มันอร่อยมากๆ ทีน่าเธอต้องชอบแน่นอน งั้นฉันเริ่มเดี๋ยวนี้เลย งั้นเดี๋ยวฉันกลับมานะ ฉันมีธัญพืชเยอะมาก เพราะงั้นฉันก็ทำไม่ได้ถ้าไม่มีเตาอบ ใส่เข้าไปแล้วก็รอให้มันสุก ตอนนี้ก็มาเล่นเกมรอสักหน่อย ใช่แล้วฉันต้องชนะ เอานี่ไปเลย นี่มันกี่อะไรกันเนี่ย โอ้ ป๊อปคอร์นของฉันเอง มันพร้อมแล้ว เป่ายิงชุบ เกิดอะไรขึ้นพายุป๊อปคอร์นถล่มงั้นเหรอ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงกันนะ แต่มันมีพอสำหรับทุกคนนะเร็วเข้า โอ๊ย เราอยู่ที่ไหนกัน ดูเหมือนว่าเราถูกเฝ้าดูตลอด 24 ชั่วโมง
Okay.
นี่ปล่อยเราออกไปนะ ฉันจะจัดการพวกแก ไม่ต้องขู่เลย พวกเธอเนี่ยออกไปไม่ได้หรอก มีคนจับตาดูพวกเรา เวนสเดย์มีไอเดียบ้างไหม ลองหนีออกจากทางช่องระบายอากาศดีไหม ไม่ สงบสติไว้ สงบสติไว้ เราจะไม่มีวันออกจากที่นี่ เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นก่อน ไขกุญแจเหรอ แต่เราไม่มีกุญแจน่ะ โอ้เวนสเดย์ดูนั่นสิ ลูกหมามีกุญแจอยู่ ไงเจ้าตัวน้อย เราต้องการกุญแจ อย่ากัดนะ โอ๊ย มันไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเลย ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว คิดสิ คิดสิ นายมีไอเดียบ้างไหมโครงกระดูก
Hey.
อีนิดฉันคิดแผนการหลบหนีได้แล้ว เธอต้องหันเหความสนใจของผู้คุม ได้เลยเดี๋ยวทำให้
Yes! Okay.
นี่ ผู้คุม ไง สนุกไหมล่ะ ตลกชะมัดเลยฮะ เวนสเดย์อีกนานไหมอะเราเข้า เพื่อน ขอยืมโครงกระดูกหน่อยนะ นี่มันเหมาะมาก เก่งมากเวนสเดย์ นี่เจ้าหมาน้อย เรามีกระดูกอร่อยๆมาฝากนะ ไม่ต้องกลัว เราจะให้อาหารแก เยี่ยมมาก ในขณะที่น้องหมาเผลอ ก็หยิบกุญแจออกมาและไขที่ล็อก เยี่ยมมากเลย งั้นก็มาลองกันเถอะ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย อีนิด เอามาให้ฉันลองดีกว่า ง่ายมาก เก่งมากเลยเวนสเดย์
Okay.
มาถอดชุดออกกันเถอะ จะไม่ดูเหมือนนักโทษ สุดยอด ไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกเขาไปไหน มีการหลบหนีออกจากคุก ไม่ได้แล้ว แจ้งเตือนทุกคนประจำที่ เรามีผู้หลบหนี2 คน โอ้ เราถูกจับได้แล้ว แม่จ๋า หนีก่อนนะ ใจเย็นก่อนนะ
Oh.
เวนส์เดย์ดูนั่นสิแผนที่ โอ้โห ไปกันเถอะ ฉันบอกให้หยุดก่อน ในนี้มีเลเซอร์อยู่ทุกที่ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ว้าว เจ๋งไปเลย เยี่ยมมากเวนส์เดย์ ฉันพึ่งพาเธอได้เสมอ และฉันช่ำชองในการเดินผ่านเลเซอร์ แบบนี้แหละค่อยๆเข้าไป
Hmm. Yes!
เยี่ยมมาก ถึงแล้ว เวนส์เดย์มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
Let's go.
ไปกันเถอะมาดูแผนที่กันจะรู้ว่าทางออกอยู่ไหน เอาละเอาละ โอ้ยฉันรู้สึกหิวแล้ว ไปคาเฟ่กันไหมอะ พอนะ ก็ได้ฉันอยากกินอยู่พอดี อ่าฮะจับได้แล้ว พวกเขาผ่านเลเซอร์ไปได้ยังไงเนี่ย
Hey!
โอ้ยต้องปิดเสียงแจ้งเตือนก่อน
Huh?
เสร็จแล้ว ฉันจะจับพวกเธอนักโทษหนีจากฉันไม่ได้แล้ว ฉันคิดว่าฉันรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน เฮ้ย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่เห็นเรา เยี่ยมมากเลยได้เวลากินกันแล้ว
Awesome!
ดูนั่นสิมีโจ๊กด้วย ดูไม่เห็นน่ากินเลย ฉันไม่แตะดีกว่า โอ้ยดูเหมือนช้อนนี่มันไร้ประโยชน์ แต่ไม่เป็นไร จะกินแบบนี้เลยแล้วกัน อ้าม โอ้ยจะอ้วกอะ โจ๊กทั้งแห้งแล้วก็น่าขยะแขยงแย่ หนีออกทางนี้ดีไหมนะ ทางช่องระบายอากาศไง ก็ได้มาดูกัน โอ้มีมีดด้วย คิดว่าไงเวนส์เดย์ ฉลาดมากอีเน็ต ไม่คิดเลยว่าฉันจะพูดแบบนี้แต่เก่งมาก โอ้ไม่นะดูเหมือนว่าพวกเขาตามเราเจอแล้ว รีบซ่อนตัวเร็ว ซ่อนไหนดีซ่อนไหนดี ในถังเก็บเส้นพาสต้าแล้วกัน ต้องรีบซ่อนกันแล้ว
Nice.
สุดยอด ส่วนฉัน ขอเลือกตู้เก็บของ อาฮ่าคิดว่าจะหนีฉันได้เหรอ ไม่มีทางซะหรอก ยังไงซะฉันก็ต้องหาพวกเธอให้เจอ ฉันรู้สึกได้ แม่จ๋าแม่จ๋าเธออยู่ใกล้มาก ฉันได้ยินเสียงใครบางคนนะ โอ้โห อะไรนะโจ๊กเหรอ ไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน แย่แต่ว่าอะไรเลยไหม ฉันว่าไม่กินดีกว่า มันเก่ามาก ทิ้งขยะไปเลย เอาล่ะดูเหมือนว่าสาวๆจะไม่ได้อยู่ที่นี่ ไปหาที่อื่นดีกว่า จะอ้วก เธอไปแล้ว เวนสเดย์เธอโอเคไหม ฉันเต็มไปด้วยพาสต้าแย่จัง ได้เวลาออกไปจากที่นี่กันแล้ว ผ่านช่องระบายอากาศนี่แหละ ดีมาก แต่รอสักครู่นะ เสร็จแล้วล่ะ เธอเข้าไปเลย อ่ะฮะ เวนสเดย์ตามมานะ
Oh, come on.
โอ๊ย ดูเหมือนไม่เคยมีใครเข้ามาทำความสะอาดในนี้ตั้งนานแล้ว
Okay.
ไปเร็วๆ อย่ามาบ่น โอ๊ย โอ้โห เจอทางออกแล้ว แต่ว่ามันเปิดไม่ได้ เราต้องคลานต่อไป
Okay.
แม่จ๋า แมงมุม เฮ้ย อินิด มันก็แค่แมงมุมที่น่ารัก ฉันเล่นกับพวกมันทุกวันแหละ โอ๊ยแย่ที่สุดเลย ไปกันต่อเถอะ โอ๊ย ออกไปนะ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันรู้สึกได้พวกเธออยู่แถวนี้ อ่าฮะ อยู่ใช่ไหมตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยจับพวกเขาไม่สำเร็จอีกแล้ว เราไปทางนี้กันเถอะ เป็นไง โอ๊ย ระวังหน่อยสิอินิด เราอยู่ที่ไหนกันนะ
Oh.
โอ้ดูนั่นสิ ผู้คุมจริงๆเหรอ ฮะ ตลกเป็นบ้าเลย ดูเหมือนเราจะสถานที่ลับของนางแล้ว ดูสิ ดัมเบลเยอะมาก ฉันเข้าใจแล้ว เราอยู่ในยิม
What?
ฉันชอบยกดัมเบลมากๆ ในเวลาเพิ่มกล้ามเนื้อ แล้วก็เตะกระสอบทราย ย่า โอ๊ย อีนิด ลืมอะไรไปหรือเปล่า เรากำลังหนีออกจากคุกนะ เออใช่เธอพูดถูก แล้วฉันทำอะไรอยู่ โอ๊ยทำอะไรเนี่ย เวนสเดย์เธออัจฉริยะ ออกไปกันเถอะ
Hmm. Okay.
เร็วเข้าตามมาโอ้ย
<laughs>
โอ้ดูเหมือนว่าเราเข้ามาในห้องน้ำเธออยากฉี่เหรอ ไม่ใช่และฉันจะไม่ผ่านท่อระบายน้ำด้วย โอ้ย โอ้ยอย่าแหยงอะ แม่จ๋า ไม่นะมันกำลังของฉันหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ยขอบคุณนะเวนสเดย์เกือบอ้วกแน่ แปรงสีฟันอาจมีประโยชน์ก็ได้ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อะไรของเธอเนี่ย ต้องการท้าดวลงั้นเหรอ ยอมแพ้ซะเอาชนะฉันไม่ได้หรอกฉันคือผู้เชี่ยวชาญในการฟันดาบเหมือนกับเธอ โอ้ โอ้โห
Oh.
ดูนั่นสิ เอาล่ะเอาล่ะสาวๆอยู่ไหนกัน ตัวเล็กแต่เร็วมาก โอ้ภาพถ่ายของฉัน ฉันจะรู้ว่ากำลังเล่นกับใครอยู่ ไม่ได้ยกดัมเบลมานานแล้วนะ โอ้ยโอ้ ไม่นะ โอ้ยล้มเลยน่าอายจัง อะไรเนี่ย ทีนี้ก็มีทางออกอันแล้วเราไปทางนี้กัน พวกเขาซ่อนอยู่ที่ไหน อ๋อเจอแล้วล่ะ อ๋อเวนสเดย์เธอมานี่แล้ว
What?
ปล่อยเราไปนะ มอบตัวซะ
Oh no!
ทำยังไงดีทำไงดี
Ew, gross!
เอานี่ไปเลย โอ้ย
What?
เย้ รีบเผ่นกันเถอะ
What?
พวกเธอกำลังจะไปไหน หยุดนะ ฉันจะจับพวกเธอให้ได้ เอาล่ะ เราออกมาอีกแล้ว โอ้โห เราอยู่ที่ไหนอะ ดูนั่นสิ มีทางออกด้วยเปิดประตูแล้วเข้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Oh no!
มันล็อกอยู่นะ เราต้องหากุญแจ
What?
ฮะ รูปฉันตลกจังเลยหน้าบานมาก โอ้ดูเหมือนผู้คุมยังกินมันฝรั่งทอดไม่เสร็จ อร่อยจัง หยุดกินไม่ได้แล้ว อีนิดเธอน่าจะมองหากุญแจดีกว่าปะ เออใช่ๆเดี๋ยวนี้แหละ หาไม่เจอเลยอะ นี่มันคือชุดเครื่องแบบของผู้คุมนี่นะ อีนิดเป็นไงบ้าง อยากลองใส่ไหม
Hmm.
ทำไมกันนะอ๋อเข้าใจแล้ว
Let's go.
เอาสิตอนนี้จะไม่มีใครจำเราได้แน่นอน สมบูรณ์แบบ แม่จ๋าผู้คุมมาแล้ว
Oh no!
ทำยังไงดีทำไงดีโอ้เสียงอะไรอะ เราเจอกุญแจแล้วเย้ เราเก่งที่สุด มุ่งหน้าสู่อิสรภาพ
Nice.
สำเร็จแล้ว จับได้แล้ว พวกเขาหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย เข้าใจแล้วพวกนั้นเจอกุญแจ ทุกคนประจำที่เวนสเดย์กับอินิดหลุดออกไปแล้ว อะไรกัน เฮ้ย โอ้โห ดูนั่นสิมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย รีบไปกันเถอะเดี๋ยวจะบินแล้ว ฉันไม่เคยนั่งเฮลิคอปเตอร์มาก่อนเลย มันต้องสนุกมากแน่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ สักครู่นะ จะบินแล้ว bye bye ขอให้โชคดี โอ้ยฉันเกือบจับพวกเธอได้